ครับ ค่าวภาษากำเมืองนะครับ ได้ไปเกือบจะห้าบทแล้วนะครับ วันนี้บาทตี้ 3 ของบทตี้ 5 ก็จะขึ้นบทตี้ 6 แล้วนะครับ ของเดิมก็มีเหียนะครับ กำเมืองภาษาล้านนาเฮานี้ ปูนดีใจ๋ขึ้น จื้นมื่นม่วนหู สำเนียงเสียงเพราะหยอกเยาะลื่นหรู ใค่ฟังมาจูปูสาดใก้ๆ เริ่มจากกะขะกะคะงะไห้ จดจ๋ำเหียวไวอย่าจ๊า วรรคสองจะฉะจะชะยะคว้า มาใส่ถ้อยเรียงกำ ละตะละนะ ละทะจื้อจ๋ำ ละทะละบำ ดะฮ่ำต๋ามถ้อย วรรคสี่ตะทะ ตะทะนะห้อย ต๋ามฮีตฮอยเก่าเนิ่น วรรคห้าปะผะปะพะมะทะเลิน เพลินแต๊ใบ้กำเมือง ของเก่าป้ออุ๊ย ลุยลุยฟังเสียง อันว่าสำเนียงโบราณเก่ากี้ สังพ่องกำเหลืออู้เหียตี้นี่ กำกึ๊ดดีป้องแต๊ เฮ่งพร่ำสอนเอาต๋อนอุแว้ กอกหูอ้อแอ้กำไต ป้อแม่ล้วนหน้านวลต๋าใส ลืมเจื๊อจาติใย ไหลหลงลิงลู่ ภาษาอื่นเขาเอามาจื้นสู้ ดูแควนสำเนียงป้ออุ๊ย กั๋วจะไปไก๋ บ่ได้ขุดคุ้ย เพียงแต่มาอู้ด่าฟัง ลืมเก่ายอดม้อน ลืมก่อนลืมหลัง หยังมาลุงลัง หมู่พวกสูเจ้า ครับ วันนี้ก็จะเป๋นบาทตี้ 5 นะครับ บาทตี้ 3 ของบทตี้ 5 เนี่ยนะครับ ก็คือ ฉันทลักษณ์ไอ้บาทสลัดขึ้นนะครับ หางมันจะสลัดขึ้นไปเสียงตรีนะครับ มาดูเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หางจะสลัดขึ้นไปเสียงตรีนะครับ วรรคแรกก็จะลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญนะครับ วรรคตี้สองก็เสียงโทพิเศษนะ สัมผัสกับเจ้าเนี่ยนะครับ วรรคสามก็เสียงสามัญนะครับ ในโบราณในบาทในวรรคนี้เปิ้นบ่สัมผัสตรงท้ายวรรคตี้สองนี่ก็ได้นะครับ ในโบราณในค่าวหงส์หินนะครับ เปิ้นก็บ่ได้เน้นนะครับ แต่สมัยบ่าเดี่ยวนี้เอาเขียนหื้อมันสัมผัสหื้อหน่อยนะครับ เอามาต่อเลยนะครับ ภาษาอื่นใด ภาษาอื่น อื่นใดนะครับ อื่นใด สามัญ เสียงสามัญก็ปอได้นะครับ จัตวาจะดีที่สุดนะครับ ไล่ ไล่เลียง เลียงนี่ใจ๊ตั๋วละนี่ก็ได้นะครับ เลียงอะมันรอเลยนะครับ เลียง เลียงนะครับ ไล่เลียง เปาะเข้านะครับ ไม้เกาะนี่ของภาษาล้านนานี่มันแตกต่างกับภาษาไทยเลยนะครับ มันมีไม้โก๋ประกอบนะครับ ไม้เกาะนะครับ โป๊ะนะครับ เปิ้นอ่านจะเป๋นเปาะนะครับ เปาะเข้า ไม้เก๋านี่มันจะต้องมีไม้ซัดตวยนะครับ มันจะเป๋นไม้โก๋นะครับ ไล่เลียงเปาะเข้า ต๋อน ต๋อน ตั๋วนี้ปกติมันตั๋วนะสะกดนะครับ อยู่ข้างบนนี่นะครับ เปิ้นบอกว่าถ้าเป๋นตั๋วสะกดอยู่ข้างบนอี้ หื้อเขียนเป๋นตั๋วละแตนนะครับ บ่ใจ้ว่าสะกดด้วยตั๋วละนะครับ ต๋อนใหญ่นะครับ ใหญ่ ได้ยินเสียงใหญ่ มันต้องตั๋วหยะนะครับ ตั๋วหยะก็คือตั๋วนี้นะครับ ปยานกำก็คือตั๋วหยะนะครับ เนี่ย ใหญ่นะครับ ใหญ่นะ บ่ใจ้ใหญ่นะครับ ต๋อนใหญ่ ก็เอานะครับ ก็เอานี่มันปกโบราณเปิ้นเขียนเป๋นก่อนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย เสียงโทนะครับ ก่อ เอานะครับ แต่อ่านเป๋นก่อนะครับ เอาก็เอา ทีนี้เอกตรีจะดีที่สุดนะครับ เอกตรีนะ เสียงตรีมันต้องลงเสียงตรีแล้วนะฮะ แต่ถ้ามีเอก เสียงเอกตั๋วนี้ก็บ่ ตั๋วอื่นก็ได้นะครับ แล้ว แล้ว แล้วมันก็ตรีแล้วนะครับ มันแล้ว แล้วเนี่ยบ่ต้องเป๋นกำพิเศษนะครับ บ่มีไม้โทนะครับ บ่มีไม้ซัด ไม้ขอจ๊างนะครับ แล้ว แล้วกะ แล้วนะ แล้วกะ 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 ตั๋วนี้ก็กะแล้วนะครับ หันก่อ เอา แล้วนะ แล้วกะ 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 ก็แล้วแต่จะเขียนนะครับ แล้ว แล้วนะ แล้วกะ อย่างก็ได้นะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ก็คือก๋านตี้ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานี่นะครับ มาเขียนประกอบกำกับแบบภาษาไทยนะครับ ดูเลยนะครับ มายืมตั๋ว พอสำเภาเนี่ยมาเป๋นตั๋วพะนะครับ ภาษา ตั๋วสะ สบ นะครับ มายืม ภาษาอื่น อื่นใดนะครับ ใดไม้ไก๋เปิ้นก็ไม้มลายนั่นนะครับ บ่มีไม้ม้วนนะครับ ไล่ ไล่เลียงนะครับ เลียงก็ตั๋วละก็เขียนเลียงอย่างเงี้ย เปาะนะครับ เปาะ เปาะ เขียนเป๋น มันเป๋นไม้โก๋นะครับ ในภาษาไทยนะครับ เฮาก็เขียนสระเอาะของภาษาไทยนะครับ เปาะเข้านะครับ เข้า เฮาก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาไม้ซัดมาตวยแล้วนะครับ ไม้ซัดนี่มันแตนไม้ไต่คู้นะครับ หรือไม้หันอากาศนะฮะ เฮาก็บ่ต้องใส่ เอาแค่นี้ปอนะครับ เพราะว่าถ้าเป๋นแบบตี้นึ่งนี่เปิ้นจะเอามาหมดนะครับ เครื่องหมายอย่างหมู่นี้นะครับ ตอน ตอนนี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ เฮาก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาตั๋วละสะกดนี้นะครับ เพราะว่าความจริงแล้วมันเป๋นตั๋วนะสะกดนะครับ เปิ้นเขียนตั๋วละประกอบขึ้นแตนบ่ได้นะครับ ตอนใหญ่ ตั๋วยะนะครับ ใหญ่ มันเป๋นตั๋วยะนะครับ บ่ใจ้ใหญ่นะ ก็นะครับ นี่หันก่อ ตั๋วกะนะครับ เฮาก็ยืมตั๋วคอควายเนี่ยไปเป๋นตั๋วกะนะครับ ไม้เอกก็คืออ่านก็นะครับ ก็ เอา แต่เวลาอ่านจ๊อยอ่านอย่างเรียบร้อยแล้ว มันจะต้องเป๋นก่อนะครับ เอา แล้วนะครับ แล้ว แล้ว อันนี้แล้วกะนะครับ กะ แล้ว แล้ว ยืมตั๋วคอควายนะครับ มาเป๋นตั๋วกะนะครับ แล้วกะนะครับ อันนี้อ่านว่าแล้วกะ บ่ใจ้แล้วคะนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยตังดุ้นเนี่ยนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาตังบนนี่นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ เนื่องด้วยภาษาระบบก๋านผันเสียงของภาษาไทยกับภาษาล้านนามันผิดกั๋นไปนิดนึ่งนะครับ เพราะว่ามันระบบมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันจะไปผิดกั๋นตรงเสียงโทกับเสียงโทพิเศษเนี่ยแหละ เสียงระหว่างช่วงเนี้ยมันจะมี ของภาษาล้านนาเปิ้นจะมีเสียงพิเศษขึ้นมา ก็คือโทพิเศษเนี่ยมาเสียงนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป๋นจุดอ่อนจุดด้อยข้อจ๋ำกัดนะครับ ตี้จะเอาภาษาไทยมาเขียนได้ เฮาจะต้องมีก๋านดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ เฮาเขียนไป เขียนไป ดัดแปลงไป อธิบายไปนะครับ ภาษานะครับ ได้ยินว่าภาษาน่ะ ไทยเปิ้นเขียนไว้ได้ อันเนี้ยภาษาอื่น อื่นใดนะครับ ใดในภาษาไทยเปิ้นใจ๊ไม้ม้วนนะครับ ไล่เลียง ไล่ ไล่เลียง ไล่เลียง เลียงหรือจะได้รอเรือก็ยังได้นะครับ ไล่เลียง เปาะ ได้ยินเสียงเปาะนั่นนะครับ อันนี้มันภาษาไทยมันอ่านเปาะนะครับ เปาะ มันเสียงเอกอะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำให้เป๋นเสียงจัตวานะครับ ก็ใส่ไม้จัตวานะครับ ปอปาเป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับ เปาะนะครับ เปาะเข้า มาแล้วนะครับ เจ้าปัญหานะ ตั๋วเจ้าปัญหานะครับ ในภาษาล้านนาเนี่ย เปิ้นตั๋วคะเนี่ยนะครับ เปิ้นโดนไม้ขอจ๊างไปเนี่ย เข้า เสียงโทพิเศษนะครับ ไอ้ภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ยก็ยืมตั๋วขอไข่มาเป๋นเทียบเป๋นตั๋วคะนี่นะครับ โดนไม้ขอจ๊างไป เข้า ส่วนเปิ้นอ่านแบบภาษาล้านนานะครับ แบบตี้สองนี่นะครับ อันแบบตี้สามนี่แหละครับ อันแบบตี้สามนี่เขียนด้วยภาษาไทยนะครับ สะกดด้วยภาษาไทยก็ต้องอ่านแบบภาษาไทยนะครับ จะไปเขียน จะไปอ่านแบบล้านนา กำนี้เฉพาะอ่านล้านนา ไปเปิบ คนทั่วไปเปิ้นบ่เข้าใจ๋หรอกนะครับ ถ้าจะอ่านแบบไทยก็ต้องอ่านแบบไทยหื้อหมดนะครับ คืออ่านแบบไทยแล้วเปิ้นอ่านเสียงโทปกตินะครับ ข้าวนะครับ ข้าว มันบ่เข้าตวยบนปุ้นวะนะ มันบ่ได้นะครับ บ่ได้นะครับ เฮาจะไปเปิบขี้ตู่ไปหื้อมันเป๋นเข้าไปปุ้นบ่ได้นะครับ อันแบบสองแบบสามนี่มันเหมือนกั๋นนะ หน้าต๋ามันเหมือนกั๋นก็จริงอะ แต่คนละหลักก๋านอ่านนะครับ ต้องเข้าใจ๋นะครับ แบบสองนี่เปิ้นใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะ เพราะว่าไส้ในเป๋นอักษรล้านนานะครับ ยืมอักษรมันมาเทียบบ่ได้นะครับ แต่ลึกๆ แล้วมันเป๋นภาษาล้านนานะ แต่อันตี้สามนี่มันเป๋นภาษาไทยดั้งด้นนะครับ เอามาเขียนมาสะกดนะ มันก็จะต้องอ่านแบบภาษาไทยนะ เพราะฉะนั้นเขียนหื้อมันเป๋นเข้าตวยปุ้นบ่มีตางเลยนะครับ เพราะว่าในภาษาไทยนั้นมันมีเสียงวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ ก็เพราะฉะนั้นจะต้องดัดแปลงตั๋วนี้ตั๋วเดียวนะครับ ก็ในส่วนตั๋วของผมก็เอาจุดประดับไว้อี้นะครับ ก็บังคับนะครับ เมื่อมีจุดประกอบไม้โทนี่ บังคับหื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ เข้านะครับ มาหันก่อครับ เป๋นข้อยกเว้นนะครับ ผมไปหันคนอื่น เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ ก็ความคิดสร้างสรรค์ตี้ดีนะครับ ใผจะใจ๊ตั๋วเอียง ตั๋วหนา ตั๋วขีดเส้นใต้ หรืออะหยังก็จ้างเต๊อะ หื้อมันอ่านได้เข้าตวยบนปุ้นนะ ก็ใจ๊ได้ตังนั้นนะครับ ขอคอมเมนต์ตังลุ่มไว้หน่อยนะครับ ว่าลักษณะตี้เขียนนั้นน่ะ หื้อออกเสียงโทพิเศษนะครับ ก็อธิบายไปนะครับ สำหรับกำอื่นๆ นั้น บ่จ๋ำเป๋นจะต้องไปดัดแป๋งเปิ้นนะครับ เปิ้นสะกดได้กู้ตั๋วนะครับ เปลี่ยนแป๋งตั๋วนี้ตั๋วเดียวนะครับ ตั๋วเข้าเนี่ยนะครับ ตั๋วอื่นนี่บ่ต้องไปดัดแป๋งเปิ้นนะครับ สามารถผันได้กู้เสียงนะ ในภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ ยกเว้นเสียงโทพิเศษนี่ตั๋วเดียวนะครับ เอา ต๋อนนะครับ อันนี้ตอนนะครับ หันก่อ ต๋อนก็ใส่ไม้จัตวาบนเนี่ยนะ ต๋อน ต๋อนใหญ่นะครับ อันนี้มาเป๋นตั๋วแล้วนะครับ ตี้มีเป๋นข้อยกเว้นนะครับ อันนี้มันตั๋วยะนะครับ มันพื้นฐานแล้ว ยืมตั๋วยอยักษ์นี่มาเป๋นทดแทนตั๋วยะ ตั๋วยะนะครับ มันออกยอนะครับ ยะ พอประกำตั๋วหะมันก็เป๋นตั๋วยะนะครับ อ่านว่าใหญ่นะครับ บ่ใจ้ใหญ่นะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นอ่านใหญ่นะ คนใหญ่ คนน้อย คนใหญ่ มันใหญ่ทั้งนั้นนะครับ มันใหญ่ บ่ใจ้ใหญ่นะครับ ต๋อนใหญ่ อันนี้มันเป๋นภาษาโบราณนะครับ ภาษาทางวรรณกรรมของโบราณนะครับ เปิ้นเขียนว่าก็นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ในภาษาไทยเปิ้นก็เขียนเนี่ย ก็นะครับ หรือจะเขียนอี้ก็ยังได้นะครับ ก็นะครับ หันก่อ แต่เวลาอ่านจ๊อย อ่านค่าวแล้ว เปิ้นอ่านว่าก่อนะครับ มันออกเสียงก่อ ก็มันเป๋นมรดกตกทอดมาเนี่ยแดครับ ก็ใจ๊ไปนะครับ ใจ๊ไป มันเป๋นของปู่ย่าตายายเปิ้นฝากมาครับ ต๋อนใหญ่ก็เอาแล้วนะ แล้วเสียงตรีนะครับ บ่มีปัญหาเสียงตรี แล้วกะนะครับ กะ แล้วกะ มันเสียงออกกะแล้วมันต้องใจ๊กอไก่นะครับ ต้องใจ๊กอไก่นะครับ ไม้กะ กะนะครับ กะเสียงตรีก็ใจ๊ไม้ตรีอะครับ กอไก่เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฮาก็เขียนไปต๋ามภาษาไทยนะครับ หันก่อ ถ้ามันอยู่โดดๆ อย่างนี้นะครับ เขียนไว้หื้อคนทั่วไปได้อ่านนะครับ อ่านต๋ามหลักภาษาไทยนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นนะ กำตี้มีจุดเนี่ย ประกอบไม้โทนี่หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วยอยักษ์นี้อ่านเป๋นยอยักษ์ล้านนานะครับ มันเป๋นตั๋วยะนะครับ ก็ออกว่าใหญ่นะครับ ถ้าเป๋น อย นะครับ อย ออกเสียงไปตางยอยักษ์ไทยนะครับ อย่างเช่น อยู่ อย่า อย่าง อยาก อย่างเนี้ยนะครับ แล้วท่านจะได้สำเนียงล้านนาตี้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เพราะมัน อันนี้ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เสียงตี้เป๋นจัตวานะครับ เสียงยาวของภาษาล้านนานะ เปิ้นจะออกลึกกว่า ต่ำกว่า ยาวกว่านะครับ ในภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าตอนนะครับ ตอน ในภาษาล้านนา ต๋อน ต๋อน ต๋อนใหญ่ ต๋อน มันม้วนอะ เสียงจัตวาของภาษาล้านนาจะม้วนต๊องจ๊าง ลึกกว่ายาวกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็บางครั้งก็คนมาอ่านก็บ่เข้าใจ๋ ก็อาจจะเพี้ยนได้นะครับ เพี้ยนนิดหน่อยก็บ่เป๋นหยังอะ แต่ขออย่างอื่น อย่างเสียงโทพิเศษนี่ ออกเสียงหื้อได้นะครับ หันก่อ ตั๋วยอยักษ์นี่ออกเสียงหื้อได้ มันก็จะเป๋นเสียงสำเนียงล้านนานะครับ อย่างคนทั่วไปถ้ามาอ่านนะครับ เป๋นคนไทยฝรั่งมะค่า หรือคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนา บ่ได้เฮียนภาษาล้านนานะครับ ก็จะอ่าน เอาอ่านแบบตี้สามนี่นะครับ ภาษาอื่นใดไล่เลียงเปาะเข้า เสียงโทพิเศษนะครับ ต๋อนใหญ่ ฮะ ยอนะครับ ใหญ่ ก็เอา แล้วกะ กะนะครับ แล้วกะนะครับ หันก่อ ไอ้ภาษาแบบปริวรรตแบบตี้สองนี่นะครับ เปิ้นบ่ได้เอาไว้หื้อคนทั่วไปอ่านนะครับ เพราะว่าอ่านแล้วมันจะเพี้ยนนะครับ เพี้ยนนะ เพราะคนทั่วไปเนี่ยบ่ฮู้ว่า อ๋อ อันนี้มันคือเปิ้นเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนาแล้วนะครับ คนบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวก็มาอ่านนะครับ คนทั่วไปอะ ภาษาอื่นใดไล่เลียงเปาะข้าว ตอนใหญ่ก็เอาแล้วคะ ไปเลยนะครับ โอ้ มันบ่ใจ้นะครับ มันบ่ใจ้สำเนียงล้านนานะครับ ถ้าขับรถไปตางใต้เนาะครับ เลยนครสวรรค์ไปก็เลี้ยวขวาเข้าต้าน้ำอ้อยเนาะ พดจดชัยนาท เลยไปปุ้นเลย สุพรรณปู้นนะครับ มันอย่างนั้นนะครับ มันบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้หื้อคนตี้มันฮู้ภาษาล้านนาอ่านนะครับ เปิ้นก็จะอ่านแบบฉบับภาษาล้านนานะครับ แบบตี้สองนี่นะครับ ภาษาอื่นใดไล่เลียงเปาะเข้า ต๋อนใหญ่ก็เอาแล้วกะ หันก่อครับ อันภาษาล้านนาเก๊าเหง้าของเปิ้นอี้แหละครับ เปิ้นบ่มีปัญหาหยังครับ เปิ้นเขียนได้สมบูรณ์แบบของเปิ้นอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเขียนได้หลายหลายแบบนะครับ มาหลายตี้หลายตาง อย่างใดก็จ้างนะครับ ใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านมันก็เป๋นไปต๋ามนั้นนะครับ ภาษาอื่นใดไล่เลียงเปาะเข้า ต๋อนใหญ่ก็เอาแล้วกะ หันก่อครับ มันดิ้นบ่ออกครับ ดิ้นบ่ออกนะครับ แล้วเฮาไปเขียนอย่างสองอย่างสามอย่างแล้วครับ ยังบ่เขียน แค่ภาษาล้านนาอย่างเดียวก็เอาแล้วก็ มันบ่อย่างนั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ภาษาล้านนาเฮาเนี่ยมันจะสูญแล้วนะครับ มันจะสูญแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนสืบหนักๆ นี่นะครับ มันสูญนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆ นี่นะครับ เฮาก็พยายามนะครับ พยายามหื้อเขียนเป๋นปริวรรตแบบตี้สองตี้สามเนี่ย ต๋ามข้อตกลงก๋านปริวรรตปี๋ 28 นะครับ เปิ้นอนุมัติหื้อมีสองแบบนี่นะครับ ก็คือสามแบบนะครับ สามแบบ แบบนึ่งนั้น เปิ้นเอาไว้เขียนไอ้หลักศิลาจารึก ใบลานอะหยังหมู่นั้นปู๊นน่ะ อันนั้นมันเฮาบ่ต้องไปยุ่งหมดแล้วครับ แบบสองก็คือก๋านตี้เอาภาษา เอายืมอักษรไทยมาปรับเทียบเขียนอย่างอี้นะครับ เขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ยนะฮะ แบบนี้นะครับ แบบตี้สามนี่คือฟังนะครับ ฟังต๋ามสำเนียงกำอู้ภาษาล้านนา ตำบลปู๊นนะครับ แล้วก็เขียนเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ มาเขียนหื้อได้ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องได้รากศัพท์ตี้สวยงามนะครับ โปรดเข้าใจ๋ไว้เลยนะครับ เอาหื้ออ่านแล้วได้เสียงนะครับ ได้เสียง ได้เสียงนะครับ สำหรับอันอื่นๆ แบบอื่นๆ นะครับ ตี้เขียนแบบผสมผสานกั๋นนะครับ มันก็อย่างว่านะครับ มันก็จะทำหื้อผิดเพี้ยนนะครับ ก๋านอ่านผิดเพี้ยนนะครับ มันจะไปปรากฏอยู่ตี้ปู๊นน่ะ ค่าวบ้านศพปู๊นนะครับ ก็เขียนอย่างนึ่งแล้วก็ไปหื้อคนอ่านแถมอย่างนึ่งนะครับ มันก็ออกไปตางสำเนียงไทยป๋นเมืองอะนะครับ ค่าวไทยป๋นเมืองอะ มันบ่ม่วนหูนะครับ เพราะฉะนั้นขอหื้อหมู่เฮาได้จ้วยกั๋นนะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์กำเมืองไว้ เอาแต๊ๆ เลยนะ เอาก๋านอนุรักษ์ไว้นะครับ ครับ